ว้าว หิ่งห้อยสวยจังเลย นนนี่ต้องชอบแน่ๆ นนนี่ นน
วันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณที่มาส่งนะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอ นี่ ฉันเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ให้
ฮะ เพชรเหรอ แพงเกินไปนะ
แต่มันเหมาะกับเธอนะ นนนี่
โห ลูกเก่งจังเลยวัยรุ่น ฉันอยากมีแบบนี้บ้างจังเลย
ของขวัญของฉันต้องดีกว่าหมอนี่ให้ได้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้
รบกวนคุณหน่อยนะครับ
ครับ ผมจะเร่งดำเนินการให้ครับ
บูม นายคิดจะทำอะไรน่ะ
ฉันก็จะขายบ้านแล้วเอาไปซื้อเม็ดโตๆให้กับนนนี่ไง
แค่ของขวัญถึงกับต้องขายบ้านกันเลยเหรอ ถึงเวลาวิทยาศาสตร์ เพชรที่จะถูกแปรรูปมาจากแร่ธรรมชาติ ซึ่งจะพบได้ในระดับความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร ภายใต้สภาวะความดันสูงและอุณหภูมิที่สูงมากๆ ประกอบด้วยองค์ประกอบของคาร์บอน ทำให้เกิดเป็นคริสตัล สาเหตุที่ทำให้เพชรมีมูลค่าสูงนั้น เนื่องจากการผูกขาดของผู้ผลิต การควบคุมการผลิต การตลาดและปัจจัยอื่นๆ แต่จริงๆ แล้วผู้คนก็สามารถสังเคราะห์เพชรขึ้นในราคาที่ถูกได้แล้ว
คือให้ฉันไปซื้อเพชรปลอมเหรอ
ไม่ใช่ ฉันคิดว่าการให้ของขวัญมันต้องมาจากใจ จากใจ จากใจ ว้าว หิ่งห้อยสวยจัง
นนนี่ นนนี่ นนนี่
มีอะไรเหรอบูม
ฉันจับหิ่งห้อยมาให้เธอด้วยแหละ
ว้าว ขอบคุณนายมากๆ
ไม่เป็นไร
โคโค่ชอบกินหิ่งห้อยพอดีเลย โคโค่
ฮะ
ชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ